Vad ska du säga Melvin? Pussa la? Din, din. Two din, din. cars! Pussa! Oh, hur gör man pussa då? Vem ska du pussa? Okej okay, mamma! Oh, okay. Du sa du, du, att du, du ska pussa mormor! Pussa mormor! Ja, ja. Pussa Mamma. Okej Pussa.

จูบบ้าบันเลยคือเคินแทบแบบนี้บากลาเคินอยยังโลกพรุ่งนี้มีนัดนะพรุ่งนี้มีนัดพรุ่งนี้มีนัดเข้าใจบ้าโลกพรุ่งนี้มีนัดนะครับพรุ่งนี้มีนัดกับยายน้อยนะเดี๋ยวเราจะไปรับยายน้อยพรุ่งนี้ลีน่าคอบคาริโอเซกุนนัดที่ยายน้อยเอาคาริเซกุนนัดที่ยายน้อยยังโลกอ๋อคาริแฮมเตอร์ยายน้อยพรุ่งนี้ ไซรล่ะลูกขุดด้วยีล่ะลูกขุดอ๋ามาจุบแมสก์ก่อนเซกุน,นดัดอ๋า VCS ซี m o r r o w See you tomorrow โรโอ้ยปรทธานไหนเสร็จหนาเลยลูกจะรอเด็กหน่อยนอนก่อนมื่ออื่นจะตื่นแต่เศร้าจ้าพรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าไปรับยายน้อยเดี๋ยวกจะเช็ดหนาเช็ดตัวให้ลูกน่กจาจะเนาะรอเด็กหน่อยนอนก่อนสวัสดีค่ะ วินส no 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 oh, nee. oh, nee. oh, nee. ์จะดูวัวแก่และแฮมต์แมนโมโมย์มาลองโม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 น้อยอันโกลไม่แกร์แมมแกร์แม่แกร์แม่น้อยยายน้อยยอยอขับรถสัมมีมอร์นดิสก็อวกแก่ทุกบ่พวกนี้ยอยอแล้วคือรถไฟนั่นบ่ลูกอันนี้อันนี้โมโม่บอกบอกลาพุซซพุซซายังเคยใช้พุซซะ Saya pusat cuci cuci kau lelak. Pusat.